เฮ้ยพี่เอาใครมา อุ้ยเขามีชุดสวย
ไม่รู้ชัดโลก
อาร์ พี ด้วย
โหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตั้ม
ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
ได้ยินจ้า
ได้ยินเสียงน้องสาวผมไหมครับ
ได้ยินครับ
พี่พอจะช่วยแบกเด็กตาดำๆสามคนได้ไหมจ๊ะ
<laughs> ได้ครับ
โอ้ย
แบก
สนอหูจริงๆเลยคำว่าได้เนี่ย มันไพเราะซะจริง บักกี้สะดุ้งจำได้ไหมพี่บนเขาจำได้ดิ ขำอะ อ๋อไม่มีใครเห็นอ๋อที่พี่ยิงบักกี้อะ แล้วพี่ตกใจเว้ยพี่นึกว่าอะไรรู้ปะนึกว่าบั๊กนึกว่าบั๊กแบบมองไม่เห็นคนเพราะว่าบักกี้มันยังไหลขึ้นมาอยู่ก็เลยยิงบักกี้ก็เลยยิงต่อเลยเพราะนึกว่าแบบบั๊กไม่แบบ ล่องหนอะไรอย่างเงี้ย แต่คิดว่ามันยังแต่คิดว่ามันยังขับอยู่แต่จริงๆไม่ใช่ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เออ
ยัดอีกแล้ว
แล้วเราจะไปแล้วเราจะไปลงที่ไหนดีคะพี่ชาย โอเคไมต้าละกันเสียงจากก้นบึ้งของพวกพี่มันร้องเรียกให้ไปไมต้า <laughs>
หัวเครื่องด้วย
อ่าฮ่า
นี่เราต้องไปฟาร์มนอกวงเลยเหรอ
เฮ้ย
เฟิร์นเฟิร์น
เฮ้ยพี่
เราฟาร์มนอกวง
แล้วเราอยู่นอกวงตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ พี่
ก็เราออกมานอกวง
เออ
ตายหมดตี้
เราเลือดตายหมดที่
ตายหมดตี้ <laughs> ไม่
พี่ แล้วตอนแรกมันยังไม่อยู่นอกวงเลย
<laughs> สอง อยากชอบ
หนูขอโทษ หนูขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ พี่ตั้มที่เพิ่งมาใหม่ขอโทษค่ะ
ผมก็ยังงงทำไมมัน มันเหมือนอยู่นอกวง
มึนแบบช่วยไม่ได้เนาะ คือมันอยู่นอกวงอยู่แล้วแหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าออกไปทำไมเหมือนกัน มันแกล้งอะ มันแกล้งทำอะ แต่มัน แต่มันไหนละนอกวงอะเออก็นอกวงจริงๆด้วยอืม